ครับสวัสดีครับบารุคนโกครับวันนี้มาพบกับนะครับบารุอีกเช่นเคยครับในช่องใจไหวพาแซ่บแฟนเพจครับพี่น้องมื้อนี้มีนะครับ ผู้ใจดีครับส่งฮอร์โมนมาให้เฮาบำรุงต้นยางครับพี่น้องหรือว่าเพิ่นว่าบำรุงต้นไม้ต้นไรได้เบิดครับเพิ่นเลยส่งมาเอาเฮาจะมาแกะเบิ่งนะครับเนาะให้อ่านชื่อบ่นี่เนาะเนาะบ่ต้องบอกชื่อเพิ่นให้บอกเป็นตัวตัวตัวอย่างครับพี่น้องเนาะ เขาดีใจเขาสิแกะเบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นว่าสรรพคุณดีทนายเพิ่นมาให้มารีวิวครับพี่น้องโอ้เบาหลุดดังแล้วครับกับยายไหวนะครับมีคนส่งสินค้ามาให้ รีวิวครับ อันนี้เฮา นะครับยังบ่คือตังนะครับเดี๋ยว เฮาจะขึ้นต่อไปครับ <laughs> โอ้ ขวดบรรจุภัณฑ์ โอ้พี่น้องคุณคุณเอามาให้สองขวดครับพี่น้องโอ้ขวดบรรจุภัณฑ์ดีดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะแกะเบิ่งครับเด้อ เอามาเฮี้ยงกันสองขวดเนาะ ครับ โอ้นะครับเป็นฮอร์โมนนะครับเทพทิพย์นะครับ บำรุง นะครับ อย่างดีพี่น้องเบื้องผล นะครับ นี่ครับสองสองตัวนี้นะครับสงสัยจะเป็นคนละอย่างครับ คนละอย่างนะครับพี่น้อง เทพทิพย์นะครับฮอร์โมนนะครับทั้งเบื้องตามรูปสีดอ้อยสีดมันสีดเขาสีดยางพาราก็ได้ครับพี่น้องนี่ นะครับให้เบื้องโลโก้บ่ ได้เนาะพี่น้องเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเบ้ารู้จะเอาไปสีนะครับเด้อฟ้าจะอาจจะเป็นยังไงครับพี่น้องเนาะ นะครับ ขวดนี้จะเป็นขวดฝาสีขาวครับเพิ่นส่งมาจากพี่กิตครับพี่น้อง อ่าเพิ่นเดี๋ยวซื้อบ่กล้าเอ้ยเอ้ยเพิ่นจะหาผิดกฎครับกับบ่ว่ากัน เพิ่นจำหน่ายครับเพิ่นเลยส่งมาให้รีวิว นะครับ ว่าจะเอามารักษาต้น ยางเฮาแหละที่เหลือก็จะไปฉีดมันฉีดอ้อยครับพี่น้องอันนี้อีกอันนึง อีหยังไงคือผลิตภัณฑ์นี้ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยฮอร์โมนนะครับ ก็จะคือกันนะครับพี่น้องนี่เป็นอาหารเสริมของต้นไม้ครับของพืชครับพี่น้องนี่ ขวดนะครับบรรจุภัณฑ์อย่างดีครับพี่น้องเนาะ แต่สำคัญที่สรรพคุณครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเบิ่งครับเด้อพี่น้องว่ามันจะได้ดีป่ะครับพี่น้องเด้อ ครับอันนี้ก็เป็นฮอร์โมนนะครับของเทพนะครับทิพย์นะครับเป็นฮอร์โมนในการดูแลนะครับ หรือบำรุงต้นไม้นะครับยางพาราก็ได้พี่น้องอ้อยก็ได้มันก็ได้นะครับข้าวก็ได้ครับทุเรียนได้เบิดครับพี่น้องนะเพราะว่าอย่างเข้านี่นะครับถ้ามีฮอร์โมนมาดูแลก็ก็ดีขึ้นพี่น้องเนาะ ถ้าใครสนใจนะครับเด้อให้เบารถได้ใส่ก่อนครับพี่น้องว่ามันสิดีบ่ นะครับสามารถติดต่อผมเลยครับหรือทัก inbox มาได้นะครับเพิ่นบอกให้วางสั่นนะครับพี่น้องเนาะ นะครับมันมีสองขวดนะครับฝา ฝาขาวกับฝาเหลืองครับพี่น้องจะเป็นอันตัว ไอไอตัวเดียวกันนะครับพี่น้องนี่ นะครับ ก็นะครับพี่น้องสามารถเอาไปใส่ได้ครับผมก็บ่รู้นะครับแต่ว่าเราจะจะใส่ให้มังกรนะครับ ค่อยติดตามชมว่านะครับมันจะได้ผลดีบ่นะครับสำหรับยางผม ครับมองไปใกล้ๆนะครับมันไฟไหม้ครับคุณนะนะครับยางผมนะครับ ถ้านะครับ ต้นใดไฟไหม้ผมจะเอาเสือกผูกไว้พี่น้องนะครับยางเบิ่งปะ มันจะโดนปะแม่งปะ นะครับผมคือนะครับ อ่า ที่สัญลักษณ์ไว้พี่น้องว่าต้นใดมันไฟไหม้แล้วก็ ถ้ามัน เป็นผลดีนะครับพี่น้องครับสั่งเลยครับยี่ห้อนี้ครับ นะครับ บารถนะครับ จะเอามาใส่ฉีดพ่นเบิ้งครับพี่น้อง นะครับคุณโอ้ยามตายครับติดไฟใหม่ครับพี่น้องเด้อ เราจะเอามาใส่แล้วก็ทดลองเบิ้งนะครับ นะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่นี่ครับทีละนี่นะครับ นี่ครับนี่น้องโอ้พูดอ่ะแล้วก็น้ำมันไหลมาพี่น้องพูดอ่ะน้ำเป็นยางครับพูดโอ้พูดที่ตัวครับ ถ้ามันคนก็จะไห้พี่น้องเนาะ <laughs> นะครับเอากะสินะครับเอามาฉีดบำรุงตามที่เพิ่นว่านะครับ เพิ่นว่าหาซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับเราจะลองเบิ่งทุกต้นเลยครับ ต้นที่ได้ที่เป็นถือไฟใหม่เนี่ยเราจะเอา ผมว่าผมจะเฮ็ดเครื่องหมายไว้ดอกครับว่านะครับ ต้นใดที่ฉีดเราไฟใหม่มันหนามันจะกลับขึ้นมาเก่าบ่นะครับพี่น้องโอ้หลายต้นครับพี่ นะครับบางต้นก็ไปหลายครับบางต้นก็ไปหน่อยอย่างต้นนี้ ครับพี่น้องเบิ่งนี่ ต้นนี้ก็โอ้คุณ ใหม่ครับพี่น้องอ่ะ นะครับเอาเขาจะ ถ่ายรูปเพิ่นได้นี่นะครับให้ใส่นี่แหละ ยี่ห้อนี้นะครับพี่น้องนะในในการบำรุงมันพี่น้องนะครับเอาฝากกดไลค์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ